สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำผลิตภัณฑ์นั่นก็คือ มะม่วงหนึบอร่อยเคี้ยวเพลิน แถมยังได้ช่วยเหลือเกษตรกรไทยอีกด้วยค่ะ ในทุกๆปี เมื่อถึงฤดูกาลมะม่วง จะมีผลผลิตจำนวนมากออกสู่ตลาดพร้อมกัน เกษตรกรหลายคนขายไม่ทัน ทำให้ราคามะม่วงตกต่ำลงอย่างมาก บางครั้งถึงขั้นต้องปล่อยให้ผลผลิตเสียหายไปต่อหน้าต่อตา นี่จึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบต่อรายได้และความเป็นอยู่ของเกษตรกรไทยค่ะ เราเลยนำมะม่วงคุณภาพดีมาแปรรูปเป็นมะม่วงหนึบที่เก็บไว้ได้นานและยังคงความอร่อยไว้ครบ มะม่วงหนึบไม่เพียงแต่ช่วยยืดอายุผลผลิต แต่ยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับมะม่วงไทย จากผลไม้ที่เสี่ยงจะขายไม่ออก กลายเป็นของว่างแสนอร่อยเคี้ยวเพลิน และสามารถเป็นของฝากได้อีกด้วยค่ะ มะม่วงหนึบของเราทำจากมะม่วงแท้ 100% ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ปลอดภัยแน่นอนค่ะ พกพาสะดวกเก็บไว้ได้นาน จะกินเล่นก็ง่าย หรือจะซื้อเป็นของฝากก็ดี ที่สำคัญทุกการซื้อยังช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรไทยด้วยนะคะ
Business Model Canvas.
Mango niip มะม่วงหนึบ หยิบแล้วหยุดไม่ได้ กิจกรรมสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดสินค้านี้ก็คือ ผู้ผลิตมีน้อยราย เพิ่มช่องทางในการสร้างธุรกิจของเรา แล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเจ้าของสวนมะม่วง ลดภาวะสินค้าที่ล้นตลาดค่ะ ทรัพยากรสำคัญในการผลิตก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงแก้วขมิ้น ประโยชน์นะคะก็แบบช่วยเพิ่มพลังงานในระหว่างวัน มีวิตามินซี มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่ายค่ะ เครือข่ายธุรกิจของเรานะคะ ก็จะมีเจ้าของสวนมะม่วง บริษัทขนส่งเอกชน แล้วก็พ่อค้าคนกลางค่ะ ต้นทุนของสินค้าเรานะคะ ก็จะมีค่าวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าสาธารณูปโภค ส่วนผสมที่ใช้ในการผลิตนะคะ แล้วก็มีค่าเดินทาง รายได้หลักของเรานะคะ ก็จะมาจากการขายตรง ขายปลีก แล้วก็ขายส่งค่ะ
เราได้มีการวางแผนจำหน่ายผ่านช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางจำหน่ายบนอินเทอร์เน็ต เช่น Facebook Shopee Lazada Instagram หรือ TikTok ช่องทางออนไลน์เหล่านี้นอกจากจะขายสินค้าแล้ว ยังสามารถโปรโมทสินค้าของเราไปในตัวได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้มีการวางแผนที่จะจำหน่าย โดยการฝากขายที่ร้านของฝาก เช่น ไร่กำนันจุน หรือร้านเจ๊แต๋วของฝากนะคะ รวมไปถึงร้านคาเฟ่ต่างๆ ตามแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยม เพื่อให้ลูกค้าทั่วประเทศและนักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ เราเลยนำมะม่วงสุกที่มีคุณภาพดี มาผ่านกระบวนการแปรรูปเป็นมะม่วงหนึบที่หวานธรรมชาติเคี้ยวเพลินและเก็บไว้ได้นานค่ะ
มะม่วงหนึบไม่ใช่แค่อาหารว่างแต่คือการช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้มีรายได้ที่มั่นคง
มะม่วงหนึบไม่ใช่แค่อาหารว่าง แต่ยังช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้มีรายได้ที่มั่นคง
มะม่วงหนึบหวานอร่อย ช่วยชุมชน